สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็จะพาทุกคนมาดู คันนี้เป็นรถ BM นะครับไปเติมน้ำมันที่ปั๊มแล้วเด็กปั๊ม เติมน้ำมันให้ผิดครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลครับผมเด็กปั๊มเติม เบนซินให้ผมนะครับ มาดู นี่ฝาปั้มติ้กนี่อยู่ใต้เบาะ หลังนะครับผม ของคนในขับนะครับเพื่อนๆครับผมเปิดเบาะหลังออกก็ นี่ จะเห็นฝาปิดครับผมนะครับ เราขันน็อตออก ก็จะเห็นไอ้ นี่ปั้มติ้กเขาอยู่ในถังนะครับผมก็หมุน ตอกบิดไปฝั่งซ้ายปกติครับผมเขาจะมีเครื่องมือ ใครมีเครื่องมือพิเศษก็เอาเครื่องมือพิเศษขันออกครับ ใครไม่มีก็ให้ตอกไปบิดไป ฝั่งซ้ายก็ ปลดล็อกออกครับผม ก็ดูดน้ำมันออกครับผม นี่เพื่อนๆมาดูการดูดน้ำมันออกก็ใช้ปั้มติ้กดูดง่ายๆครับ การ modify ครับผม แล้วก็ดูดน้ำมันออกให้หมดครับ นี่ห้ามสตาร์ทรถเด็ดขาดนะครับผม ถ้าเติมน้ำมันผิดนี่ แค่ถ่ายน้ำมันออกก็จบทุกปัญหาครับ ขอบคุณครับ